ในขณะที่ป้องยังคงแกล้งแมวน้อยอยู่นั้น ก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น
หยุดนะ วางแมวลงเดี๋ยวนี้
มายุ่งอะไรกับเรื่องของฉันฮะ ไม่เกี่ยวกับเธอ
ก็นายแกล้งสัตว์นี่ ฉันยอมไม่ได้หรอก
อะ มิวนี่ อยากให้ปล่อยใช่ไหม ได้ ครูศรีสมร คุณครูประจำชั้น ร้องห้ามขึ้นเสียงดัง ป้องชะงัก งั้นก็เอาไป เบ้
ไม่เป็นไรแล้วนะ เจ้าแมวน้อย
นี่นะ มิวเป็นเด็กดี เด็กเรียนเก่ง มงคลข้อที่สองคือ การคบบัณฑิต มิวเป็นบุคคลที่เรียกว่าบัณฑิต นั่นคือ เป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีความเห็นถูก คิดดี พูดดี ทำดี เป็นปกติวิสัย ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เธอจึงเป็นที่รักแก่คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆและคุณครู เราจึงต้องรู้จักคบบัณฑิตไว้ เพราะเขาจะพาเราทำแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้องดีงามในชีวิตนั่นเองครับ อย่างนี้นี่เอง